นั่นแหละอะ ถูถูให้ทั่ว พอแล้วอย่าใช้เยอะ มันเปลือง ไม่ ทาให้ทั่วแขน นี่ ออร์แกนิกเด็กน้อยใช้ได้ ไหนดูแขนดิ คันตรงไหน <laughs> ทำยังไงล่ะ นี่เหรอ เออทีนี้ก็นั่ง ไหนยกแขนขึ้นสิ
Two, one, go เดินมาเลยจะฟังตัวเล็กๆมันชอบกลัวจับเอ้ยตรงตรงสเปคไม่ได้ไลน์ไม่กลับพูด